สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือสองจากร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถด้วยกันสองรายการค่ะมารีวิวค่ะ มีคูโบต้าและยันมาค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูคันแรกกันเลยค่ะคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้ค่ะ จดทะเบียนปีหกสองค่ะมีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ สีสันเดิมนะคะที่ยังสวยงามอยู่ค่ะ ท่อใหม่นะคะ ค่ะทางร้านนะคะ เก็บสีให้ตรงกระทะล้อหน้าค่ะสองข้างค่ะ ได้สตาร์ทใหม่นะคะ รถคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งพัน กิโลค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานใหม่ค่ะ สยามสโตล่าค่ะ ผานหกไปยี่สิบสี่ค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ และรถคันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะ รถคันนี้นะคะ พรเพ็ญได้รีวิวการใช้งานแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบค่ะสำหรับท่านใดยังไม่ได้ชมนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เบาะทางร้านนะคะ หุ้มให้ใหม่นะคะ หลังคานะคะ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่จากศูนย์ค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะรีวิวการใช้งานช่วงท้ายคลิปให้ดูนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ราคาสุดพิเศษค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปค่ะ คันนี้ค่ะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ค่ะ รถคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ทางร้านนะคะ เก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ผานทางร้านก็เก็บสีให้นะคะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ ผานเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะคะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องปุ่มนะคะ ปุ่มข้างล่างนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ พี ที โอ เราใช้งานได้นะคะ แต่จะมีปุ่มด้านบนนี้ค่ะ ที่ใช้งานไม่ได้นะคะ สีเหลืองตรงนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานลุยงานค่ะ รถจดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมได้ค่ะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถมาทดลองขับได้ที่ร้านค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ สนใจสอบถามค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ร้านเรามีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบต้า ยันมา อิซิกิ และแม็กซี่ค่ะ และเข้าใหม่หลายรายการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์พรเพ็ญไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการรับชมค่ะ หางไม่ตกนะคะ ทั้งสองคันเลยค่ะ ยกไว้หางไม่ตก รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะมารีวิวให้ดูนะคะ ทั้งสองคันเลยค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยนะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี หกสอง ค่ะมีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะจากปกติราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะหากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะหรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะค่ะมาดูคันต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวพรเพ็ญจะทดลองการใช้งานให้ดูค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะมีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะทางร้านนะคะเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะราคานะคะเพียง สามแสนห้าพัน บาทค่ะย้ำค่ะ สามแสนห้าพัน บาทค่ะจะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโลค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะหรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ นึกถึงรถไถมือสองนึกถึงเราค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรามีรถไถให้เลือกหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบต้ายันมาอิซูกิและแม็กซี่ค่ะ และเข้าใหม่หลายรายการค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เส้นสี่เลนนะคะ ถนนกันทลมกันทะลักค่ะ ฝั่งนู้นค่ะที่เป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ ร้านเรามีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องค่ะ ค่ะร้านเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ